Toyota Vigo Champ 2.5e ปี 2014 มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 415,000 บาท มีโปรโมชั่นขับฟรีถึง 90 วัน
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพลอยใสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ ตอนบ่ายวันนี้นะคะพลอยใส มาพร้อมกับรถกระบะแคปนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะนั่นเองเป็นตัว Vigo เป็น engine ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์นะคะ เป็นโฉมใหม่นะคะที่สปอร์ต TRD นะคะ ก็คือ Toyota Vigo นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 2.5 ตัว E นะคะ ปี 2014 คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 65,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า และราคาจับต้องได้แน่นอน 415,000 บาทนะคะ เหมือนเดิมเลย เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ 0%นะคะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะคะ ลูกค้า เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ มีรองรับ มีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ และที่สำคัญรถเรานะคะ เป็นรถที่คัดเกรดจริง ๆนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ไม่โกงเลขไมล์ขายไมล์ขายราคาไมล์ตามจริงเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเจ้าตัวรถคันนี้เลยนะคะ ว่า Vigo คันนี้นะคะเขามีออปชันอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น multi-reflector แล้วก็มีหลอดไฟ เป็นหลอดไฟเลี้ยวนะคะ เป็นหลอดไส้ ถัดมากระจังหน้านะคะ เป็นทรงสปอร์ต TRD นะคะ ออกแบบมาใหม่โฉมใหม่เลยนะคะ สีเทานะคะ ตัดด้วยโลโก้โครเมียมสีเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าด้วย 1 คู่นะคะกันชนด้านล่างเป็นสีดำเลยนะคะ และในส่วนป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้า1ทอพุเท่าทอฐาน 1069 ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยค่ะ เรามาดูที่ตัวด้านล้อกันบ้างเลยนะคะ เริ่มที่ตัวล้อแม็กเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก TRD Two Tone นะคะสปอร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แท้ๆเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ จะได้เป็นยางปี 2019 นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูภายในซุ้มล้อได้เลยนะคะ ว่าน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีขยับโช้คอัพเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปตรงตัวข้างกระจกตรงตัวด้านข้างรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกข้างที่มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงตัวกระจกด้วยนะคะ สวยๆเลยลูกค้าค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ เรามีให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่เลยนะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ด้ามจับเป็นโครเมียมเหมือนเดิม ค่ะ และในส่วนของด้านข้างบนนะคะ ตัวนี้เรามีเสาอากาศมาให้ด้วยนะคะ เป็นเสาอากาศสั้นนะคะ แล้วก็ภายหลังของกระบะคันนี้นะคะ มีการกระแทกมาให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ไม่ค่อยผ่านการใช้งานบอกเลยว่าลูกค้าคันไหน เอ้ย ลูกค้าคนไหน ได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มมากๆนะคะ ในราคานี้ ต่อไปในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ มาพร้อมกับไฟหลอดไส้นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านตัวประตูนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มี Toyota สัญลักษณ์โลโก้ชัดเจนนะคะ Hilux ชื่อรุ่นตัว E นั่นเองนะคะ กันชนด้านหลังสีดำสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะบอกเลยว่ากริบมากๆ ไม่มีที่ติกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายด้านในตัวรถกันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแคปที่สามารถเปิดออกมานะคะ ลูกค้ากว้างแบบนี้ขึ้นสบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แผงสวิตช์ควบคุมตรงด้านประตูกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับชุดคาร์บอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับกระจกล็อกกระจกได้ตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะในส่วนของด้านนี้นะคะ จะมีตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถปรับกระจกซ้ายขวาตามที่เราถนัดเลยนะคะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ และถัดมานะคะในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็รองรับวิทยุ FM ทุกอย่างเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นระบบ manual นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ภายในนะคะ ด้านข้างจะมีที่เก็บสัมภาระอีกเช่นเคยนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังคาดแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวปรับยังเป็นปรับมืออยู่นะคะ เดี๋ยวให้พี่บอยนะคะ ซูมไปตรงข้างประตูให้นะคะ ตัวน็อตเดิมๆเดิมๆหมดเลยนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีเบาะนั่งมาให้สำหรับคนนั่งข้างหลังนะคะ บอกเลยว่าไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะนั่งให้ดูเลย นั่งนะคะ สามารถเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ไม่เบียดจนเกินไปนะคะ คนที่สูง 160 อัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้พลอยใสจะพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องขนาด 2,500 ซีซีนะคะ ชื่อรุ่น 2KD นะคะ ลูกค้าให้ดูเลยนะคะ ความไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ บอกเลยวันนี้เปิดให้ดูกันไปสดๆเลยนะคะ แต้มสีจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกจุดน็อตเดิมๆไม่มีขยับใดๆนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเดิมจริงๆนะคะ ยืนยันได้เลยว่าของเรานะคะ ที่บริษัทเราไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์หรือปรับเปลี่ยนอะไรแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับประกันเลยนะคะ และตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของเจ้า Vigo คันนี้นั่นเองนะคะลูกค้าใครถูกใจนะคะ หรือสนใจสามารถทักมาสอบถามหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0811564065 พลอยใสนะคะ หรืออยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นกันเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปพลอยใสไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัพลงให้ดูทุกวันเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนก็สามารถบอกกันได้นะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พลอยใสด้วยนะคะ